โอ้ my god มันน่ารักไหมแก ทำไมมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ เราจะมารีวิวเครื่องครัวสุดเจ๋งจาก TikTok ค่ะ วู้ฮู้ มันก็สามารถแตกแขนงออกมาได้หลากหลายอันเนาะรีวิวของกินดัง TikTok รีวิวของใช้ TikTok แค่นั้นไม่พอเรายังมีรีวิวเครื่องครัวจาก TikTok อีกต่างหาก มันจะไปถึงไหน เครื่องห้องน้ำเครื่องทำสวนจาก TikTok อะไรอย่างงี้ไหมมันต้องแยกย่อยกันไปขนาดไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่เรารู้ว่าคุณชอบดูเครื่องครัวอ่ะขอคัตเตอร์ด้วยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่เราจะมารีวิวกัน เจ้าตัวนี้คือเครื่องทำ Slurpee แม่ ชีวิตนี้ฉันใฝ่ฝันอยากจะมีเครื่องทำ Slurpee ไว้ที่บ้าน เพราะฉันรักทุกอย่างที่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง สิ่งนี้ค่ะคือเครื่องทำ Slurpee นะคะหูใหญ่มากเลย ขออนุญาตเรียงนะคะเพื่อความสวยงามค่ะ สิ่งที่เราได้มาในกล่องนะคะ จะเป็นเจ้าเครื่องนี้ที่สามารถแยกได้หลายส่วนมากนั่นก็คือส่วนที่1แบบนี้นะคะ เท่านั้นไม่พอส่วนที่2มีน้องคนนี้เป็นถังๆส่วนที่3คือฝานะคะ ฝาก็คือสามารถแกะตรงนี้ได้นะคะทำอะไรได้อีก ตรงนี้ก็คือเทเกลือแล้วก็คู่มือนะคะ เท่านี้เลย เดี๋ยวเราจะมาใช้น้ำอัดลมกันนะจ๊ะวันนี้ วิธีการทำก็คือเติมน้ำแข็ง ให้เต็มขั้นตอนที่1โอเค เต็มประมาณ1แล้วนะคะ เราต้องเติมเกลือนะคะ3ช้อนโต๊ะ1ช้อน2ช้อนแอน3ช้อนอ่ะปิดฝา ข้างหน้ามีขีดบอกนะคะว่า max ตรงไหนนะคะ ตื่นเต้นว่ะดูให้ด้วยนะถ้าฉันมองไม่เห็น
พอละพอละ
โอเค แล้วเมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเอาให้เรากดปุ่มไปทางด้าน mix นะคะนั่นคือทางซ้ายนะคะ ว้าว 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 เขาบอกว่ารอ 3-5 นาทีเราจะต้องทำการเติมน้ำแข็งแล้วก็ใส่เกลือเพิ่มไปอีก 5-6 ช้อนโต๊ะก็คือน่าจะหมดถุงแล้วนะคะ ถ้ายิ่งใส่น้ำแข็งแบบเยอะๆ ใส่เกลือปริมาณเยอะๆ จะช่วยทำให้มันเสร็จเร็วยิ่งขึ้น ปั่นจนเครื่องดื่มได้ที่ แล้วก็กด dispense นะคะ แล้วค่อยเทออก จบ เพราะฉะนั้นรอเวลาจ้า หลังจากผ่านไปแล้วนะคะ 17 นาที เสร็จแล้ว 17 นาทีที่ฉันรอเธอ มันออกมาเป็น Slurpee แล้วเรียบร้อย สวยงามมาก วิธีการที่เราจะเสิร์ฟน้องนะคะ เขาบอกว่าให้เราปัดไปทางนี้
โอ้มันก็จะหมุน
เลิศ เลิศมากแม่ มันปังมากเลยช้อนก็ดีค่ะโอ้ my god แต่ว่าส่วนที่เป็นน้ำมันก็ยังเยอะอยู่นะชิม แต่ความซ่ามันจะหายไปจากเดิมนะมันจะเหลือ feeling ความแบบความหวานความกลิ่นแล้วก็ความแบบน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันสดชื่นอยู่นะเธอ เนี่ยที่บ้านเนี่ยแบบว่าวันไหนอากาศร้อนๆเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องคนนี้นะคะมีราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะถามว่าคุ้มไหมเราว่าถ้าเป็นคนที่ชอบกิน Slurpee อยู่แล้วแล้วคิดว่าได้ทำบ่อยๆอะเราว่าคุ้มนะเราว่าโอเคเลยเฮ้ยแต่อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ฉันรู้สึกว่าอันนี้เจ๋งว่ะ ชิ้นต่อไปนะคะมันคือเครื่องบดอเนกประสงค์นะคะแบบไฟฟ้าและไร้สายก็คือพกไปไหนตอนไหนได้เจ้าตัวนี้นะคะก็สามารถบดพวกกระเทียมเอยอะไรเอยได้ที่มันแบบว่าขนาดไม่ได้แบบใหญ่เวอร์จนเกินไปกล่องก็มาในแบบสีสันที่ดูน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆนะคะสิ่งที่เรามีในกล่องคือทะดานนี่ได้สายนะคะได้ที่ปาดนะคะแล้วก็ได้ตัวปัดๆแบบทำความสะอาดนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นแก๊งนี้นะจ๊ะสีน่ารักมากเลยอะ มีรูปภาพให้เราได้ประกอบอย่างง่ายดายแบบที่หนึ่งคืออันนี้นะคะเปิดฝา เพิ่มตรงนี้เพื่อให้มันมีรูผ่านแบบที่หนึ่งคือการหั่นนะคะหั่นแล้วจะตกลงไปในจานนะคะมีรูใส่ผักฝั่งนี้เป็นสายชาร์จนะคะที่เสียบสายชาร์จนะคะก็เป็น Type C เราจะมาลองกันดูนะคะนี่คือการหั่นนะคะ ตื่นเต้นว่ะ มันติดอ่ะพริก แล้วมันหยุดไว้มันแข็ง ทำไม ทุกคนคะจากที่เมื่อกี้นี้เราพยายามจะหั่นเจ้าน้องคนนี้ไปแล้วทุกคนเห็นว่ามันติดนะคะผลสรุปคือเราจะต้องส่งน้องไปเคลมนะคะเพราะว่าตัวใบมีดมันแอบหลวมก็เลยทำให้น้องปั่นต่อไม่ได้สรุปเลยโอเคเราได้เจอปัญหาตัวนี้แล้วเนาะใบมีดมันแบบมันหลวมนะคะมันก็เลยทำให้ปั่นต่อไม่ได้บดและปั่น ไม่มีปัญหาอันนั้นทำได้ดีเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คือแอบลองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูน้องคนนี้นะคะก็คือเราจะเอาใบมีดนะคะใส่เข้าไปในถ้วยอันนี้นะคะ อึ๊บ ปิดอย่างนี้แล้วก็เอาที่อุดรูมานะคะมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการหั่นการซอยเราก็เลยอาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้แต่คิดว่าทุกคนน่าจะพอ get idea นะคะก็เดี๋ยวต้องขอตัวเอาน้องคนนี้ไปเคมก่อนนะคะ ไปเราไปที่ชิ้นต่อไปดีกว่าค่ะ อันต่อไปค่ะคิดว่าน่าจะเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนมันคือที่สไลด์หมูสไลด์เนื้อใดๆมันต้องยึดกับโต๊ะเว้ยแก very จริงจังก็คือเป็นโรงงานก็คือล็อก station ไว้เลยเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะคือเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวยึดเนื้อก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะอันนี้นะคะจะเป็นตัวที่แบบยึดเนื้อเอาไว้นะคะตรงนี้จะเป็นฝั่งใบมีดนะคะซึ่งใบมีดเนี่ยคือเราสามารถที่จะปรับความแบบ หนาบางของการแบบหั่นเนื้อได้นะคะมันจะมีที่หมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นตัวแบบปรับจะมีตัวจุ๊บตัวนี้ที่เราต้องประกอบนะคะเพื่อให้มันยึดติดกับโต๊ะนะคะมันจะได้แบบไม่เคลื่อนนั่นเองนะคะประมาณนี้อุปกรณ์ก็คือดูไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะเนื้อวัว อ๋ออย่างหนึ่งเนื้อต้องแข็งโป๊กนะเราลองเอาหนาก่อนละกันสมมติใช้ตัวนี้เป็นตัวรองเนื้อเว้ย
หนาไหม ใช่ครับแล้วก็
แล้วเราดันอีนี่เลยคือเอาเราเริ่มต้นจากการที่อันนี้โดนเนื้อเราก่อนปุ๊บแล้วเราก็ดันนิดนึงเพื่อที่มันจะได้มีพื้นที่ที่แบบใบมีดเราทำงานได้
เข้าใช่ นี่ไงได้แล้วใช่
เฮ้ยได้แล้ ว บางเฉียบนี่
นี่
ต้องใช้แรงนิดนึงให้ตัวนี้มันงอหน่อย
เพราะมันต่ำเลย
ๆเอ้ยเฮ้ยโอเคนะ นี่ไง สวยงามนึกภาพว่าถ้ามันเป็นเนื้อก้อนใหญ่มันจะสวยกว่านี้ได้แล้วอ่ะเนี่ย
สวยงาม นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยไม่ธรรมดา ออกมาสม่ำเสมอแล้วแปลว่า success แล้วค่ะ วู้แต่ว่าสำคัญเลยคือเนื้อต้องแข็งโป๊กเหมือนกันนะไม่งั้นมันจะหั่นยากพอมันอ่อนปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมันจะยวบไปด้วยกันกับใบมีดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันแข็งก็คือจะทำให้หั่นง่ายกว่าโอเคไปเครื่องต่อไปเลย ไม่รู้เป็นหม้อที่เท่าไหร่ของบ้านแล้วบ้านมีแต่หม้อไฟฟ้าเกิดอะไรขึ้นไม่หรอกมันเป็นยุคอะมันเป็นยุคของการที่แบบว่า เด็กหงเด็กหอคนอยู่คอนโดห้องครัวไม่ใหญ่แล้วแบบยังไงก็ต้องมีหม้ออเนกประสงค์เพราะว่าอเนกประสงค์แปลว่าอิสระอเนกประสงค์แปลว่าทำได้ทุกอย่างนะคะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมีหม้อไฟฟ้าอีกหนึ่งอันแต่ว่าอันเนี้ยที่ต้องมีเพราะอะไรเพราะมันน่ารักเว้ยแก นี่มันแค่นี้เองในนี้มีอะไรให้เรามีปลั๊กไฟนะคะปลั๊กที่มันใส่หัวกลมได้เท่านั้นเองซึ่งประเทศไทยเราใส่ได้อยู่แล้วนะคะมีฝาที่น่ารักมากเลยนะคะเป็นแบบจับด้านข้างไว้นะไม่ใช่แบบจับตรงกลางนะคะคู่มือราคาของน้องคนนี้ก็น่ารักมาก389 บาทเท่านั้นเองเธอก็จะทำอะไรได้ต้มมาม่าแล้วกินอย่างนี้เลยแบบกินได้เลยกินชาบูแบบกินคนเดียวแบบอยู่คนเดียวหน้าทีวีอะไรก็ว่าไปเราจะมาต้มมาม่ากันนะคะ อ่ะ ปิดฝารอเดือดก่อนเนี่ยเริ่มแล้วฟองมาแล้ว โอเคน้ำเริ่มเดือดแล้ว แล้วต้มแล้วก็กินในนี้ไปเลยจริงๆถ้าหม้อนี้มันสามารถปรับระดับได้ก็น่าจะดีเนาะไฟแรงกับไฟกลางไฟต่ำอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่ามันเดือดแรงมากนะคะเดือดแรงจริงๆคิดว่าได้แล้วนะคะ ปิด ตึน เฮ้ยแกฉันรักหม้อนี้ว่ะ ฉันชอบตรงที่มันแบบว่า แบบเนี้ย จบเลยอะไรเงี้ยดีอะมันดูกระทัดรัดมันแบบเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา389ฉันว่าคุ้มอันเนี้ยฉันว่าอันนี้ดี คือฉันรู้นะว่าหม้ออันอื่นมันก็ต้มมาม่าได้อะแต่ถ้าฉันรู้สึกว่ารูปลักษณ์มันถูกต้อง <laughs> หม้อมันเป็นเทฟลอนนะเพราะนั้นเลยรู้สึกว่ามันล้างง่ายไปต่อค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้นะคะสิ่งนี้คือเครื่องทำบิงซู ส่วนใหญ่แล้วดูเหมือนเป็นแบบอุปกรณ์ครัวที่เหมาะแก่การทำในหน้าร้อนเหมือนกันนะไหนจะแบบเครื่องทำ Slurpee ไหนจะเป็นเครื่องทำบิงซูอะไรอย่างงี้นะคะเฮ้ยน่ารักสีมันน่ารักมากเขาเขียนว่าเป็น Ice Shaver นะคะ Essential Kitchen Tools นะคะเฮ้ยมันนี่น่าจะเรียกว่าน้ำแข็งใสมากกว่าบิงซูนะเพราะว่ามันก็เหมือนทำบิงซูได้ถ้าเช่นสมมุติว่าเราอยากได้บิงซูรสนมคือเอานมไปแช่ freeze แล้วก็มาปั่นแทนเจ้าน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งเฉยๆหรือถ้าทำเป็นน้ำแข็งใสก็คือเอาน้ำแข็งมาทำเป็นน้ำแข็งใสแล้วราดน้ำไซรัปต่างๆที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ารักมันมูจิมากเลยอะเป็นแม่บ้านมูจิแล้วหนึ่ง เฮ้ยน่ารัก มันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลยคือสีมันดีอ่ะแกแล้วก็ texture ที่จับมันดีด้วยอ่ะ345 บาทแล้วก็ฮิตมากใน TikTok ฉันว่ามันฮิตเพราะอะไรเพราะว่าประเทศไทยเราอยู่ใกล้พระอาทิตย์ พอเปิดออกมาก็จะเป็นสปริงแบบนี้เป็นที่กดน้ำแข็งนะคะให้มันแน่นติดกับใบมีดนั่นเองนะคะอันนี้นะอันนี้ก็คือตัวพิมพ์ที่ถ้าสมมติว่าอยากจะกินเป็นแบบน้ำแข็งรสนมหรือบิงซูรสนมสตรอเบอรี่รสนมช็อกโกแลตรสอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือเอาไปทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งเอาไปแช่ช่อง freeze ไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าฝนมันนะคะประมาณนี้นะคะ หันลองน้ำแข็งโอ๊ยน่ารักช่อง freeze เรามีสตรอเบอรี่ลอยแก้วพอดีเลยค่ะ ต่อจากที่ตอนแรกจะทำน้ำแข็งใสราดแบบเฮลบูบงเฮลบูบอยอะไรก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ละกันทำเป็นบิงซูไปเลยละกันนะคะกลิ่นแบบหวานมาก อันนี้เราประกอบด้ามจับไปแล้วเรียบร้อยนะคะโคตรน่ารักเลยบ้าบออ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้นะคะใส่น้ำอะไรก็ตามแต่มันก็จะมาเป็นก้อนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็จะปิดอันนี้นะคะลงไปฟึบ โคเทเอานะ จริงเหรอ
เร็ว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 ปัดไปเรื่อยๆปัดไปเรื่อยๆปัดไปเรื่อยๆ
เฮ้ยมันง่ายมาก ไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะ ไม่ออกแรงเลย กี้นี้เราปั่นจนมันออกมาเป็นจังซี แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งปกติที่ไม่อยู่ในพิมพ์ของเขาด้วยนะเป็นแค่แบบน้ำแข็งแบบปกติน้ำแข็งก้อนนะคะเดี๋ยวเอามาทำน้ำแข็งใสแล้วกันจะได้เห็นภาพขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะมาลองทำน้ำแข็งใสจากน้ำแข็งใส่เข้าไปเลยสมมตินะคะใส่เข้าไป อุ๊ยอันนี้ยากขึ้นพอมันไม่กลมอ่ะ มันต้องใช้แรงนิดนึง เฮ้ยโอเคเลยนะออกมาเป็นแบบฝอยๆเลย แต่ว่าพอเป็นกลมมันง่ายกว่าว่ะเพราะว่าพอมันพื้นเรียบมันก็แค่หมุนไปเรื่อยๆแต่อันนี้มันเหมือนแบบ ลุ้นว่าจะไปเจอขอบของก้อนไหนไม่ธรรมดา เฮ้ยแม่ดีดีนะเนี่ยเครื่องเนี้ย345 บาทอะแล้วสวยด้วยอะมินิมอลอะแต่ถ้าแนะนำก็คือถ้าไม่รีบใช้พิมพ์ใช้น้ำแข็งแบบกลมหรือจริงๆใช้ถ้วยอื่นๆในบ้านก็ได้เนาะเพราะเวลาเราใส่น้ำมันก็จะแบบเรียบอยู่ดีใช่ไหมและนี่นะคะก็คือการรีวิวนะคะเครื่องครัวทั้งหมดนะคะที่เราเอามาฝากนะคะเป็นเครื่องครัวที่แบบว่าเฮ้ยยอดฮิตแล้วก็ดูน่าสนใจจาก TikTok นั่นเองนะคะคราวหน้าอยากจะดูคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะชอบชิ้นไหนมากสุดคอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ